ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบนะคะ มารับชมกันค่ะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์จะมาบอกอะไรนะคะให้กับชาวราศีธนู นะคะโอ้โหท่านผู้ชมค่ะไพ่ใบแรกเลยคือท้าววิรูปักษ์ค่ะ พระองค์นะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดทางทิศตะวันตกของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะคะสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาค่ะ และพระองค์มาปกปักรักษาคุ้มครองตัวชาวราศีธนูด้วยนะคะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีโอกาสให้ไปกราบนมัสการองค์ท้าววิรูปักษ์นะคะท่านผู้ชมและตัวท่านผู้ชมเองสามารถกราบสักการะบูชาองค์พญานาคด้วยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ ส่งผลให้ตัวท่านผู้ชมเองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะและลำดับต่อมานะคะได้องค์เทพพระอังคารค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ชาว ราศีธนูเนี่ยหยิบจับสิ่งใดก็ตามตัวท่านเองนะคะสรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะมีการโฟกัสในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอทุกเมื่อทุกวันรวมทั้งเอาจิตเอาใจใส่ลงไปในสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ชาวราศีธนูเนี่ยกำลังสรรสร้างและลงมือทำลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมคือองค์พระแม่สีดา นะคะองค์พระแม่สีดาบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีสติสัมปชัญญะเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะส่งผลให้ชาวราศีธนูหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเพราะมีความตั้งจิตตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ สรุปไพ่สามใบนี้มาอวยพรให้ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะขอทุกท่านน้อมรับพรดีๆพรเลิศๆจากไพ่พรหมญาณชุดนี้ค่ะ